โอ้ย วิ่งตามเรือท่านผู้ชม สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel <laughs> วิ่งตามเรือ โอ้ย ย้อนพระอาทิตย์สวยงามมาก หัวเรือลากเรือไม้นะคะ เมื่อกี้มาอย่างโค้งๆ โอ้โห สไลด์โค้งสวยๆ เมื่อกี้ตามไม่ทันท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวโป๊ะเบานะคะ วิ่งไปบรรทุกสินค้า อย่างที่ตุ้มเคยบอกนะคะ บางทีเขาก็ลากมาจอดไว้ข้างนอกก่อน เพราะว่าด้านในตรงนครหลวงนี่การทำงานของพี่ๆชาวเรือแออัดมาก เพราะโรงงานและโกดังเยอะนะคะ ว้าว สไลด์โค้งสวยๆ สไลด์อีกแล้ว <laughs> เสียดายมากเมื่อกี้ โค้งแยก ตามแยกวัดพนัญเชิงตุ้มถ่ายไม่ทันนะคะ วิ่งตามเรือไม่ทัน มีน้องหมาด้วยท่านผู้ชมบนเรือโป๊ะลำสุดท้ายนะคะ อยู่เรือจนชิน เขาสบายสบายของเขา นอนกับเจ้าของนะคะ เจ้าของกลางมุ้งสีชมพูท่านผู้ชม โอ้ เขาก็มีที่นอนนะ เจ้าของปูปูที่นอนให้นอนนะเนี่ย มีที่นอนมีเบาะ <laughs> คนรักสุนัขคนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ ส่งท้ายโดยซับโสพลนัมเบอร์สองค่ะ อุ้ย ถ่ายย้อนพระอาทิตย์ดูมั่งสวยงามขนาดนี้ เจ็ดนาฬิกานะคะท่านผู้ชม เจ็ดนาฬิกาพอดิบพอดี สวยมาก ให้ชมแบบนี้มั่งเนาะ <laughs> ให้ชมแบบนี้มั่งจะได้แบบ เออ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนอรรถรสในการชม ถ่ายย้อนแสงให้ดูซะงั้นนะแม่ตุ่ม ก็สวยไปอีกแบบนะคะ พระอาทิตย์สะท้อนน้ำ สวยงามเรือโป๊ะลำใหญ่นะคะท่านผู้ชม <laughs> คุยกันเจียวเลยเรือโป๊ะ คนละลำนะคะ ตะโกนคุยกัน ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชม น้ำเริ่มเปลี่ยนสี ฝนทางเหนือตกเมื่อวานอยุธยาตกอย่างหนัก วันนี้จะตกไหมเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปแล้วนะคะ